วันนี้พามาดูหน้าผาพันปี จริงหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เป็น sightseeing ของที่นี่เขาบอกว่าหน้าผาที่เนี่ยมีประวัติมาอย่างยาวนานนะคะ เราก็ถึงกันแล้ว ดูอยู่กลางภูเขา รถบัสที่ไม่ใช่ของเรานะคะ น่าจะเป็นคลิปสั้นๆ เพราะกัดเห็นแล้วว่ามันไม่มีอะไรมาก แต่ก็อาจจะเป็นที่คลิปแบบพาเดิน ดูของซื้อเพราะของซื้อน่าซื้ออยู่อะไรเงี้ย อืมถ้าเดินอะไรนะรุโตะแล้วนะฮะมาย่อตัวลงนี่ใช่เลยนะน่ะ
ไม่ มากิน
อ๋อปวดแขน โอ้ผลไม้สดๆเลย
โอ้ยบลูเบอร์รี่อุ้ยอันนี้อร่อย อันนี้อร่อย
โอ้ลูกนั้นเดี๋ยวมาซื้อเดี๋ยวมาซื้อ
เดี๋ยวมากิน
เพราะว่าเขาจะวาดประมาณนี้นะครับ เป็นแบบเอ่อเจดีย์เป็นเสาอย่างเงี้ยครับผมนะฮะ
เราจะมีเดินสะพานอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ครับตรงนู้นเป็นสะพานสลิงอยู่ด้านล่าง
ไอ้ยา
โทในภาษาไอสึวากามาสึแปลว่าเอ่อลูกศรซุงหอคอยหรือเจดีย์นะครับ
นี่เหรอคะถึงแล้วเหรอคะ
ใช่ครับคือตรงนี้เลย
นี่
เดินลงไปอีก
ถึงแล้ว
เดินตรงไปเรื่อยๆครับ
โอเคถึงแล้ว
เฮตสึริก็คือหน้าผาภาษาถิ่นที่นี่นะครับผมนะฮะ
ซิซิลิ ทำตัวเป็น tourist ของจริง
ฝนตกมันก็เลยแบบ แต่ตรงนู้นจะมีสะพานอยู่ครับก็
ก็เดินตามทางมา นั่นนั่น ถ้าเป็นสีแดงคงสวยเนาะแต่สีเขียวก็สดชื่นดี
อุ้ยน่ารัก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยมาซื้อไปไปดูไปดูก่อนเฮ้ยงู
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมเขาขายอ่ะ
งูเสียบไม้ขายตัวละสี่พัน
บ้านี่มันยังไม่ตาย
อ๋อเหรอนี่เดี๋ยวเขาย่างให้กินนี่ไง
เออ ยังไม่ตายในนั้นยังไม่ตาย
กินได้กินเปล่า
ไม่กิน
เดินลงครับเดินลงเดินลง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นนมาถ่ายรูปเฉยๆมาเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยขึ้นมา
เขี้ยวงูเหรอ
ไม่ใช่
เขี้ยวหมี
เขากวางครับ
เขากวาง
อ๋อเหรอเอาไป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 เดินเล่นไปเดิน
ไอเนี้ยถ้าขึ้น จำไว้เลยนะเขากวางพวกเนี้ยถ้าขึ้นลานะกินเข้าไปคือเป็น
พิการเลยอัมพาตพาราไล
อืมเป็นเป็นไอ้นี่เลยอะไทกออะ อากงสั่งนักสั่งหนาว่าอย่ากินเขากวางแบบไม่รู้จักที่มาที่ไปนะ
งั้นเดี๋ยวตายไม่รู้เรื่องนะ
วิคนโบราณเขาเก่งเนาะ เนี่ยคนไทยทำนะแต่คนไทยไม่สนใจ
โอเคค่ะโอเคค่ะค่ะเดินค่ะเดี๋ยวตามไปค่ะ
เดินลงไปเลยว่ามาไม่ไปแล้ว
ไม่ไปดูถ้ำเหรอ
มีถ้ำเหรอ
มีโอ้ต้องเดินไปน่ะ
มีถ้ำเหรอเดินเลยถ้ามีถ้ำไป
ดูซิว่ามันมี something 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 หรือเปล่า
ไอ้ยะ ชอบ ถ้ามีถ้ำไปไป
อ๋อนี่ไงหน้าผาของเขา
อุ้ยนั่นน่ะมีคนเดินมีบันไดด้วยดิมีคนทำบันไดตรงนั้นน่ะ
เช้านี้อากาศยังไม่ร้อนมาก แล้วก็ยังไม่ทำไมมันชันเหรอ
แต่โลมันไม่ชันแต่ตรงนี้
มัน slope จริงว่ะ โอ้
จับเราเลย
โอ้ แล้วถ่ายรูปอ่ะ ก็อยากไปยืนสะพานแล้วก็ถ่ายรูปอ่ะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะกันไปแล้วกันไปแล้วอย่ากันอย่าเดินให้พี่กันไปอยู่วงการสะพานคนเดียว
จริงเหรอ
กันเวลาถ่ายรูปเขาให้ลืมตาด้วยนะ
คนเดียวด้วยเหรอวะเท่ว่ะ
ลืมตาลืมตา
แล้วสตาร์กูก็มีแค่นั้นแหละ
<laughs>
เอาด้วยจริงๆก็จะสูงท่วมหน้าน้ำอ่ะ
ถอดแมสได้เพราะว่า no more มนุษย์ไม่มีมนุษย์อยู่แถวนี้ยกเว้นมนุษย์ของเราเอง
ไม่รู้
กำลังเดินไปถ้ำกันนะคะ อู้อู้อู้อย่าบอกนะนั่นคือสะพาน signature สีแดงอะ อุ้ย เห็นไหมเห็นไหม เออ
หล่นลงไปแล้วนู่น
นู่นเพราะตรงนู้นมันมีรูถ้ำอีกอันไง
ทางเดินน่ากลัวจัง
ระวังตกนะ
นู้นนั่นก็มีถ้ำเล็กๆ
แบบรู้ว่ามุมนี้สวย การ
จ๋า
เนี่ยน้องมุมนี้สวย
อ่ะเดินต่อ เนี่ยเราก็ถึงขั้นแบบ
หลอกกูเดินมานะงง
อะไร
มีเดินเข้าไปอีก
อู้ลื่น
ระวังลื่นพี่กัสจับ นั่นคือเสาฐานดอกบัวเหรอ
เออ
ดอกบัวอะไรวะ
เช็คเค
นั่นไงนั่นน่ะฐานดอกบัวสองอันสามอันอ่ะ
ลื่นไปนี่คือ
ก็คือลงน้ำไง
นั่นน่ะรูพระ
อันตรายอยู่เด้อ
อ๋อใช่
อ๋อนี่คือเสาสัญลักษณ์พระเหรอ
ข้างบนมีอะไรคะ
อ้าว
ข้างบนมีเป็นแบบว่าเหมือน
อ้าว
สถานเนี่ยครับ
มีอะไรนะ
ลงไปฝั่งนู้น
โดนหลอกอีกแล้ว
เอ๊ะเขาบอกว่าทางเข้า
ไหนบอกไม่มีทางเดินไงไหนบอกมีแต่ slope ไง
แต่มันเดินไปได้
อันนี้คืออะไร
มันนี่ไงน่าจะน่าจะมีปัญหาตรงนู้น
ญี่ปุ่นแท้ๆนะครับ
โอ้โห ถึงปุ๊บแล้วคืออะไรทุกคน จึง
อ๋อเหมือนไอ้นี่มูซาชิเลยว่ะ
you know something ทัวร์ชะโงก ชะโงกเข้าไปดู
ข้างในมีอะไร
เป็นเซนโบซุย พัน อ่า
ทำไมเห็นอย่างนี้แล้วนึกถึงไอ้พวกหนังที่แม่งมันจะมีแบบยันแปะอยู่เพื่อไม่ให้ปีศาจออก
เผ่า หมื่นเงา
อยากรู้ว่าข้างในมีอะไร
นี่มุมวาย
เนี่ยอย่างเงี้ยพื้นที่อย่างเงี้ยคนส่วนใหญ่ชอบพูดว่ามีผีมีผีมีบ้าเลยที่
นี่ไงเจ้าแม่กวนอิมอยู่นี่
ที่มันอยู่อะ
ไหนไหนไหน
พี่อาจจะอยู่รูข้างๆรูนั้นก็ได้รูเงียบๆที่ไม่มีคนอ่ะ
กับปลัดขิกเอง
อย่า
อุ้ย เอาเสียงเฮ้ย
โอ้
ก่อนนะ
ไม่ใช่ที่ตุ๊กตา
เออใช่
เจ้าคอเซกิก็จะแบบว่าบูชา
ทัวร์ชะโงกที่แท้จริงนะคะ
จะบอกว่า
เงินกุมภาพันธ์
ก็ไม่ชะโงกนะผมบอก
เนี่ย คนญี่ปุ่นเขาชอบเอากระดาษไปผูกไว้กับต้นไม้เห็นปะ
เห็น
ก็เหมือนคนไทยอะ
ไม่เหมือน
คนไทยผูกผ้าสามสีที่เสาตรงนั้นถ้าเป็นที่ไทยอ่ะเสาต้นเนี้ยไม่เหลือ
คนไทยเอาผ้าสี
โนแต่คนไทยอ่ะเอาผ้ามาผูกใช่ป่ะแต่อันเนี้ย
ต้นไม้พี่ต้นไม้ไม่ใช่เสา
อ่า
คือเขาเอาสิ่งที่เขาอยากได้ไปผูก
ก็คนไทยก็อย่างนั้นไม่เหรอวะเอาผ้าผ้าผ้าสีมาผูกแล้วก็ขูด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 
อืมแต่วิวจึ้งมาก เดี๋ยวต้องไปแต่งรูปให้ไอ้สะพานนั้นน่ะแดงๆกว่านี้หน่อย
ไทยลำบากบอกก่อน
ตอนขึ้นว่าลำบากแล้วตอนลง
ตัวกันไม่ข้างครับเสร็จแล้ว
จับไปโซ่เนี่ย เฮ้ย หนูว่าแล้วทำไมตัวหนูเบาๆ ลืมกระเป๋าตังค์ไว้บนรถ
ญี่ปุ่นเขาวางอ่ะ
วางเลย
แจ็คถ่ายดิ
แป๊บนึง รอก่อน wait a minute รอก่อน รอก่อน
ดูดูดู
อย่าเพิ่งพูดนะ
เหรียญเต็มเลยอ่ะ
อาจจะจะกดนะ
ไหน
นี่ แล้วเขาจะเรียงให้เป็นชั้นๆเห็นปะ
อ่า
เอ
มันไม่ใช่แค่ญี่ปุ่นปะ
อ ความเชื่อเหมือนคนโบราณเลย
คนอเมริกา
อู้นั่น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 วืดวืดวืด
แบบไอ้พวกยุโรปมันก็ทำไม่ใช่เหรอที่แบบไปชายหาดแล้วก็ตั้งหรือไป
โอ้เก่งอ่ะบางคนเก่งมากอ่ะ
ที่มีหินเยอะ
ตั้งได้หลายชั้นมากอ่ะ เฮ้ย มีหินรูปหัวใจ
ๆแล้วเราก็ไปลง
คิมิโนโตะ
แย่ผม ใช่
นะ
เนี่ยแล้วถ้าเป็นนนท์ก็คือไปไล่ลมของเขา
นิสัย
ปรึ๊ดไปเลย
บัสเดินผ่านอ่ะประ
เกิดมีใครสักคนที่เขาทำเป็นนะนนท์มึงไปล้มเขาเนี่ยมึงซวยเลยเข้า
ถือไว้ถือไว้แล้วเดินไปไอ้สัส
อาคมเข้าตัวเลยจ้า
ตัว คืออะไรรู้อ่ะคนในอดีตอ่ะเขาทำอย่างเงี้ยคือเขาฝากของไม่ดีไว้ที่นี่
อ่า อืม
แต่คนปัจจุบันอ่ะ เอาสิ่งที่อยากได้ไว้ตรงนี้ <laughs> โคตรงงเลย
แล้วเมื่อไหร่มันจะได้วะถ้างั้นอ่ะ
ใช่เพราะว่าถ้าคุณเอาของที่คุณอยากได้มาวางไว้ตรงเนี้ยคุณก็จะวางไว้ตรงนี้คุณก็จะไม่มีวันได้ไปไง แต่คนโบราณจริงๆหลายพันปีก่อนอ่ะเวลาเขาทำอย่างเงี้ยคือเขาเอาสิ่งไม่ดี เช่น เอ่อ ความเจ็บปวดของร่างกายฝากไว้ที่นี่ แล้วเขาจะมีหลายชั้นเนี่ยตั้งได้กี่ชั้นก็คือขอได้เท่านั้นชั้นอะไรอย่างเงี้ย่
อา
แต่ว่าคนปัจจุบันเนี่ยเอามาวางก็แบบว่าโอ๊ยตั้งวางแล้วก็แบบว่าขอให้แต่มึงมึงเอาของที่มึงอยากได้ไว้นี่หมดเลยแล้วมึงจะได้ไหมเนี่ย
เอ้ยอันนู้นเหมือนกับเป็นลานหินเลย
มีความขัดแย้ง
contrast กันเล็กน้อยทำเหมือนทำเหมือนกันแต่
เออ
contrast กันเล็กน้อย
อ่าบาย
เป็นไอซ์
โอเค เริ่มช็อปได้
ใครจะชอบชอบอะไรวันนี้อะไรอ่ะ
ขนม
เหมือน
ขนมไก่ทอด
ไม่ใช่ เหมือนไอ้นี่เราเลย
เหมือนเจอะครับ
อะไรนะเออใช่ ไม่เหมือนไอ้นี่อะไรนะ
เกษตรอ่า
โปรตีนเกษตร
โปรตีนเกษตรใช่ครับ
กับ นี่ เอาอันเนี้ย
ซอฟต์ครีมใช่ไหมครับ
จำให้หน่อยดิ
すいません、ソフトクリームできます。バニラチョコレート一つ、はい。
เอาอันนี้ はいバニラチョコですね。
はい。
เอาไหม
สามร้อยห้าสิบนะครับ
ยังไม่เอา
เอาไหม
ไอติมครับ soft cream
เดี๋ยวมาเดินดูแต่ละร้านกัน ขายไม้ ใบใบกระท่อมมะเนี่ย
รากไม้เว้ย เอาไว้ให้แมวกิน
หา
มันคือเหมือนในนี่บ้านเราอะ
ขนม
เหมือนแคทนิปอะ
เกลือชมพูเหรอ
เดินดูร้านไม้นะ
เหนื่อยอ่ะ
อย่า
เดินขึ้นเดินลงแล้วเหนื่อยเลย
เมื่อกี้เขาบอกว่าของเงียบหน่อย
อ๋อเขาให้เราเงียบๆเหรอคะ
ไกด์บอก
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เพราะคนแก่อยู่เยอะ
มีแต่ทัวร์ญี่ปุ่น
เขาตกใจ
เป็นเพราะอันนี้คุณไม่ต้องใส่แมส
ทำไม
เขากิน
เพราะกูกินไอติม
เดี๋ยวหนูก็จะกินเหมือนกัน หนูเห็นถ้วยโอเด้งอยู่ตรงนั้นอยู่ เนี่ย ไม่รู้ เดินมาดูก่อน โอ้โมจิย่าง กินกิน อ่างั้นเอาด้วยไหมคะ
เดี๋ยวมาช่วยกิน
โอเค กี่บาทเนี่ย This one This one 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 ได้มาแล้ว ปลาร้อนๆได้แล้วจ้า
คนละอย่างสองอย่าง
อ่ะ
มาดูกัน
มามา
เลยไอ้สัส
เขาเดากันเลย ระวังระวังนะ
เอ๊ะตีกูก็อยากกิน
ถ้าอยากชิมอ่ะ มันเหมือนปลาละ
ปลาทู
เค็มเหรอ
มีไข่ปลาด้วยเหรอ
มีไข่ปลาด้วย
กินกินกินของ
ไม่เค็มเหรอ
นี่ไหนอะเนี่ย
กัดได้ไหม
หมดแล้วเหลือลูกเดียว ที่เราอยากกินจะโดนคนซื้อไปอย่างอ่ะ
ไม่รู้เลย คิดว่าไม่น่า
อืมควักเงิน ยังอยู่ เอาวันนั้น
เหรียญไม่พอแล้วต้องใช้แล้ว
ดูอันนั้นดิ
แล้วมีร้อยหนึ่งไหมอ่ะ
มีในกระเป๋า
ประมาณร้อยหนึ่ง
อ่ะชิมสดๆเลย น่าจะล้างมาให้แล้วแหละ แกะดีๆนะเดี๋ยวหก
ไม่ใช่ไม่ใช่ประเทศไทย ญี่ปุ่น อืม ฟิน
อืม อืม เปรี้ยวๆหวาน
อืม ที่เมืองไทยแพงมาก
ๆอืม
แพงชิบหาย หมดเนี่ย
อ้าว
ฮะ
บางอันก็เปรี้ยวนะ
หิว
มันคือลูกอะไร ราสเบอร์รี่
แบล็คเบอร์รี่
something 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 berry
เปรี้ยวอืม
แต่อันหวานก็เอาหวานตกใจเลยนะ
ใช่แต่ว่าที่เมืองไทยแพงมากแล้วก็ครึ่งหนึ่งของอันเนี้ย
อันนี้เท่าไหร่เองอะสี่ร้อยเยน ร้อยร้อยสามสิบบาท
อืมก็ถูกอะ กินป่ะ
อ้าวเจอลูกเปรี้ยวละ อ้าว
อร่อยชอบ นี่มีลาขึ้น
เปรี้ยวละอืม ลูกสุดท้ายขอให้หวานเถอะ เปรี้ยว